ผู้นำของประเทศมาดากัสการ์คนใหม่ ซึ่งเป็นนายทหารยศพันเอกนะครับไมเคิล รานเดรียนีรีนาเป็นหน่วย CAPSAT นะฮะหน่วย CAPSAT ในประเทศมาดากัสการ์เป็นหน่วยทหาร ซึ่งสามารถใช้กำลังในการยึดอำนาจได้ แล้วก็หาจังหวะในการยึดอำนาจได้โดยที่เอาหลังพิงกับกระแสของมหาชนในการขับไล่ผู้นำซึ่งมาจากการเลือกตั้ง แต่ว่าในกรณีของมาดากัสการ์ในรอบนี้นักประชาธิปไตยไม่ได้สงสารอันเดรี โรเจลีนาสักเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้หลบลี้ภัยอยู่ เพราะว่ามวลชนซึ่งเคลื่อนไหวในรอบนี้ก่อนอื่นก็เป็นคนรุ่นใหม่เยอะเป็น Gen Z ซึ่งเรียกร้องประชาธิปไตยที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความโปร่งใส แล้วอันดรี โรเจลีนาก็เคยได้รับการช่วยเหลือโดยทหาร เป็นตัวเลือกของทหารในการยึดอำนาจจากผู้นำซึ่งมาจากการเลือกตั้งอีกคนหนึ่งในอดีต ซึ่งมีชื่อว่ามาร์ค ราวรามานาโรคนซึ่งโดนทหารยึดในรอบนี้เป็นคนซึ่งเคยขึ้นมา เพราะทหารเลือก เพราะว่าทหารเคยยึดจากมาร์คคือทหารในแต่ละประเทศเนี่ยมันจะมีทหารซึ่งแบบใหญ่สุด ซึ่งเวลายึดอำนาจจะเป็นผู้ซึ่งลงมือ คือพอยึดเสร็จกลุ่มอื่นไม่กล้าหือ ทหารที่ใหญ่สุดในอิหร่านก็คือกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติ ซึ่งขึ้นกับองค์อายาโตลาคาเมเนอี Quds Force IRGC อะไรตรงนั้นแหละใหญ่สุด ใหญ่กว่ากองทัพที่อยู่ข้างใต้อีกทีหนึ่งของมาดากัสการ์หน่วยซึ่งใหญ่สุดหน่วยที่ถือว่าเป็นชนชั้นนำของทหารเนี่ยคือ CAPSAT นะฮะของซูดานก็มีหน่วย Rapid Stabilization Force เนี่ยตอนแรกใหญ่สุด แล้วบังเอิญหน่วยนั้นเนี่ยอยากงัดข้อกับผบทบอยากงัดข้อกับ Rapid Stabilization Force RSF ก็เลยกลายเป็นสงครามกลางเมือง เพราะประเทศส่วนใหญ่ในโลกอ่ะซึ่งล้มเหลวทางการปกครอง คือประเทศซึ่งกองทัพแบ่งออกเป็น2ขั้วหรือ3ขั้ว ส่วนถ้ากองทัพไม่แบ่งเป็นขั้วแล้วมี วินัยสูงอะไรเงี้ยคือคนเดียวสั่งได้ จริง ๆ อันนั้นเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะคือมันไม่ได้เกิด fragmentation ภายในกองทัพ หนึ่งในเหตุผลที่ประเทศไทยเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรซึ่งนำไปสู่สงครามกลางเมืองอะไรแบบหลายประเทศในทวีปแอฟริกา ก็เพราะว่าประเทศไทยกองทัพของเราเนี่ยมี discipline chain of command มากซึ่งเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่ามันก็แปลได้ว่าเวลายึดอำนาจเนี่ยจะไม่มีการแตกแถว เวลามีการยึดอำนาจโดยผบสั่งเนี่ยมันก็จบมันจบในแบบที่ไม่มีใครกล้าแตกแถวนะฮะแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยโดยรวมมันโอเค ประเทศไม่มีการแบ่งออกเป็นขั้วแล้วก็รบกัน มาดากัสการ์นี่ก็ถึงเวลาพอ CAPSAT เขายึดที่เหลือที่อาจจะเคยอยากสู้ก็ถอยหมด เพราะฉะนั้นมันก็จบ แต่ว่าไม่มีใครสงสารแอนดี้เพราะว่าแอนดี้โรเจลีนก็ได้ขึ้นมาเป็นใหญ่เพราะทหาร แล้วหลังจากนั้นก็ชนะการเลือกตั้งก็มี คือเขาได้รับการช่วยเหลือจากทหารตั้งแต่แรกพอเขาโดนทหารโค่นและทหารเลือกคนอื่นขึ้นมาชั่วคราว แล้วมีม็อบ Gen Z ซึ่งมีกระแสมวลชนคนรุ่นใหม่ตอนนี้ มันก็เลยไม่ใช่เป็น story แห่งการที่ต้องมานั่งเสียเวลาในการเถียงแทนประธานาธิบดีแอนดี้โรเจลีนว่าโอ้การยึดอำนาจในมาดากัสการ์ไม่ถูกต้อง การยึดอำนาจในมาดากัสการ์มันก็ไม่ถูกต้องทุกครั้งรวมทั้งไอ้รอบที่แอนดรีโรเจลินได้รับการเลือกให้เป็นประธานาธิบดีแทนมาร์คราวาลามานาโนเนี่ยนะฮะ CAPSAT Unit คือหน่วยซึ่งยึดอำนาจนะครับและเป็นหน่วยซึ่งใหญ่สุด เป็นหน่วยงานสวัสดิการและประกันสังคมของกองทัพและตำรวจทหาร ซึ่ง CAPSAT เนี่ยเคยมีบทบาทสำคัญในวิกฤตการเมืองปี 2009 มาแล้ว ตอนนั้นกองทัพเนี่ยแตกออกเป็น 2 ฝ่าย ฝ่ายที่สนับสนุนประธานาธิบดีซึ่งมาจากการเลือกตั้ง ซึ่งมีชื่อว่ามาร์คราวโลมานานาและฝ่ายซึ่งเห็นใจฝ่ายค้าน ซึ่งเป็นฝ่ายค้านที่นิยมในการใช้สื่อสารมวลชนในการปลุกนะฮะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์มาด้วยแหละแอนดรีโรเจลีนาเนี่ยก็ทหารแบ่งออกเป็นหลายขั้วปรากฏว่าหน่วย CAPSAT เป็นหนึ่งในหน่วยแรก ๆ ของกองทัพที่ลุกฮือ แล้วก็ร่วมกันก่อกบฏต่อคำสั่งของรัฐบาล โดยยึดค่ายของตนในกรุงอันตานาริโวไว้ กบฏ CAPSAT ตอนนั้นเนี่ยนำไปสู่การล่มสลายของรัฐบาลมาร์คราวโลมานานาและการเปิดโอกาสให้แอนดรีโรเจลีนาเนี่ยขึ้นยึดอำนาจสำเร็จในเดือนมีนาคม 2009 ที่ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าทำไมรอบนี้ไม่มีใครเห็นใจแอนดรีโรเจลีนาที่โดนยึดอำนาจจากพันเอกไมเคิลรานเดรียนิไรรีนาหน่วย CAPSAT รอบปี 2009 เป็นคนซึ่งชูแอนดรีโรเจลีนาแล้วชูแล้วปล่อยให้อยู่ยาวเลยนะ ไม่ใช่ชูแบบเป็นหุ่นเชิดนะ จนแอนดรีโรเจลีนาก็ไม่เป็นที่นิยมของประชาชน แล้วตนเองก็เจอกับม็อบของตนเอง ซึ่งม็อบของประชาชน Gen Z ต้องการโค่นแอนดรีโรเจลีนามันถ้าจะบอกว่ากองทัพฉวยโอกาส ผมไม่แน่ใจกองทัพฉวยโอกาสไหมอาจจะใช่แต่กองทัพไม่ได้วางแผนมากองทัพมาดากัสการ์ไม่ได้วางแผนมาที่จะเปลี่ยนผู้นำคือบังเอิญผู้นำแรนดี้โรเจลินก็เป็นผู้นำซึ่งไม่สามารถรักษาความนิยมของตนเองได้จริง คราวนี้หน่วย CAPSAT ก็เป็นหน่วย elite คำว่าหน่วย elite ในที่นี้คือถึงเวลายึดเขายึดได้นะฮะแต่ว่าเขาเคยทำได้มาแล้วในปี 2009 รอบนู้นนะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ธรรมดา แต่เขาก็ดูแลงานด้านสวัสดิการและก็ประกันสังคมของกองทัพแล้วก็ตำรวจทหารด้วย แต่ผมคิดว่าโดยโครงสร้างอำนาจเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นคนมาดากัสการ์เองอาจจะเข้าใจได้ยากรวมทั้งตัวผมด้วย ในปี 2009 เหตุการณ์ที่น่าสนใจก็คือว่าผู้บัญชาการทหารบกของมาดากัสการ์เนี่ยในช่วงเหตุการณ์กบฏ CAPSAT ในปี 2000 เนี่ยมีบทบาทสำคัญมากในการเปลี่ยนแปลงอำนาจทางการเมืองตอนนั้น เพราะว่าตอนที่ประธานาธิบดีคือมาร์ค ราวโลมานานาหลังเกิดความตึงเครียดระหว่างรัฐบาลของมาร์ค ราวโลมานานากับฝ่ายค้านซึ่งนำโดยแอนดรีโรเจลินเนี่ยประธานาธิบดีมาร์ค ราวโลมานานาได้แต่งตั้งนายพลซึ่งมีชื่อว่าราโซโลโมฮันรีเข้ามาควบคุมกองทัพควบคุมสถานการณ์ แล้วปรากฏว่าวันที่ 9 มีนาคมปี 2009 เนี่ยนายพลราโซโลมาฮันรีเนี่ยแถลงต่อสื่อว่าหากรัฐบาลและฝ่ายค้านยังไม่หยุดความรุนแรงภายใน 72 ชั่วโมง เขาจะเข้าควบคุมประเทศเพื่อคืนความสงบเองคำพูดนี้ถูกมองว่าเป็นคำขู่กึ่งรัฐประหาร คราวนี้ในวันต่อมา 10 มีนาคม 2009 เนี่ยราวโลมานาน่าก็เลยไม่พอใจก็เลยปลดผบ.ทบ.ซึ่งเขาตั้งขึ้นมาเอง แล้วปรากฏว่าคนซึ่งเป็นพลเรือเอกที่มาร์ค ราวโลมานาน่าตั้งขึ้นมาแทนคนก่อนหน้านี้ที่ขู่มาร์ค ราวโลมานาน่าว่าจะยึดอำนาจเนี่ยปรากฏว่าพลเรือเอกฮิปโปลิต อมโรซอนเนี่ยนะฮะซึ่งขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนใหม่แทน คนก่อนหน้านี้ที่ไปขู่มาว่าจะยึดเนี่ยคนนั้นเขาก็ไปเห็นใจฝ่ายกบฏ CAPSAT แล้วก็เห็นใจฝ่ายค้านซึ่งเป็นแอนดรีโรเจลีนาก็พูดง่ายๆคือทหารส่วนใหญ่จะไปอยู่กับ CAPSAT หมดเขาถึงเป็นทหาร elite สรุปนิดนึงเกี่ยวกับมาดากัสการ์คือทหาร elite คือหน่วย CAPSAT และทหาร elite ซึ่งเป็นหน่วย CAPSAT เนี่ยก็จะได้รับการสนับสนุนจากผบ.ทบ.และผบ.สูงสุด ก็คือหน่วย CAPSAT ใหญ่กว่าประธานาธิบดีซึ่งมาจากการเลือกตั้งและนั่นคือมาดากัสการ์ CNN พาดหัว ทรัมป์บอกว่าผมสามารถสั่งให้อิสราเอลรบต่อได้ในฉนวนกาซา ตอนนี้มันมี Battle of the Ego นะฮะ รายงานให้ท่านผู้ชมทราบนิดหนึ่งถ้าคุณติดตามข่าวในสหรัฐก็คือว่า ตอนนี้มันมี Ego Trip อยู่เรียกว่าการ show off power นิดหนึ่งระหว่างเนทันยาฮูเขาคิดว่าเขาอะคุมทรัมป์ได้ผ่านเงินทองเนี่ยของ AIPAC แต่ทรัมป์เขาก็คิดว่าเขาอะสั่งอิสราเอลได้ อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเชื่อทฤษฎีไหนในไทย เวลาคุณเห็น influ ในไทยวิเคราะห์บางคนก็บอกว่ารัฐบาลสหรัฐอยู่ฝั่งอิสราเอลบางคนก็บอกว่าจริงๆแล้วอิสราเอลนี่แหละคือท่อน้ำเลี้ยงของพรรคการเมืองพรรครีพับลิกันในสหรัฐอันนี้ทรัมป์เองเขาไม่พอใจไงว่าเวลามีคนมาบอกว่าเขาอยู่ใต้อำนาจของกลุ่มล็อบบี้ของอิสราเอลเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเขานี่แหละเขาสั่งอิสราเอลได้ให้รบหรือไม่ให้รบแล้วสิ่งที่ตลกที่สุดคือประธานาธิบดีสหรัฐยอมรับว่าได้สั่งการให้ CIA ปฏิบัติการแผนลับในเวเนซุเอลาแต่ดันมายอมรับว่าสั่งการให้ปฏิบัติการแผนลับทั้งๆที่เวเนซุเอลาเขาเพิ่งเปิดโปงว่าอเมริกาเนี่ยเล็งที่จะปฏิบัติการก่อการร้ายต่อสถานทูตตนเองแล้วก็กล่าวหารัฐบาลมาดูโรว่าทำเพื่อที่จะโค่นรัฐบาลมาดูโรแต่กลายเป็นว่าตอนนี้ทรัมป์มายอมรับเองว่าเดี๋ยวปฏิบัติการโดยสำนักข่าวกรองกลางในเวเนซุเอลาเนี่ยเป็นการปฏิบัติการที่ประธานาธิบดีสั่งให้ไปทำเองเพราะว่ามียาเสพติดซึ่งมีการขนย้ายเข้าสหรัฐมาจากเวเนซุเอลาเนี่ยนิวยอร์กไทมส์ก็รายงานเรื่องนี้ให้ดูนิดนึง Trump administration authorizes covert CIA action in Venezuela คือการที่มีภารกิจในเวเนซึ่ง CIA ไปทำอย่างลับๆเนี่ยนะฮะมันก็เรื่องหนึ่งนะฮะควรไม่ควรอีกประเด็นหนึ่งแต่ว่าการที่มีภารกิจ CIA ที่ไปทำลับๆในเวเนและประธานาธิบดีชี้แจงว่าอ๋อกูสั่งเองคือตกลงแล้วมันเป็นภารกิจลับไปเพื่ออะไรถ้าจะทำอย่างเงี้ย ส่งทหารบุกเข้าไปก็เปลี่ยนมาดูโรเลยดีกว่า ผมก็มี2ไอเดียนะฮะก็เอาหน่วยปฏิบัติการนาวิกโยธินเก่งๆรอบโอนิลนั่นแหละที่ยิงบินลาเดนตายเนี่ยตั้งรัฐบาลหุ่นเชิดใหม่นะ2ประเทศนะฮะ1คือพนมเปญ2คือคารากัสนะฮะ นี่เป็นข่าวตลกนะเนี่ยที่ทำเนียบขาวยอมรับเองว่าอันนี้คือสิ่งที่เดินหน้าทำอยู่